สวัสดีจ้าวันนี้เกด เป็นพนักงานขาย SiKa แลงโก้เนาะประจำอยู่ที่สาขาฮาร์ดแวร์เฮาส์อยุธยาเนาะวันนี้จะมาแนะนำสินค้าในตัวของงานกันซึม ซึ่งตอนนี้มี ฝนตกเยอะเนาะก็จะมีงานกันซึมเข้ามาค่อนข้างจะเยอะ ตอนนี้ลูกค้าไม่ว่าจะเป็นลูกค้าพี่ช่าง หรือว่าเป็นลูกค้าบ้าน ต้องการงานกันซึมหรือว่าเป็นงานซ่อมแซม เข้ามาในสาขาอยุธยาเรามีบริการเนาะไม่ว่าจะเป็นตัวงานกันซึมประเภทปูน ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดที่ต้องการงานกันซึม ปูน มีปัญหาแตกร้าวร่อนในส่วนของดาดฟ้า หรือว่าจะเป็นงานประเภทห้องน้ำก็ได้ประเภทเดียวกัน ก็จะมีปูนกันซึมของ SiKa จะเป็นตัวท็อปซิล SiKa ท็อป107ท็อปซิลเนาะจะมีทั้งไซส์แกลลอนในปริมาณที่ลูกค้าบ้านใช้ไม่เยอะ หรือว่าจะเป็น พวกพี่ๆช่างจะใช้ค่อนข้างจะเยอะก็จะมีรองรับเช่นเดียวกัน ถ้าเป็นของแลงโก้ก็จะเป็น 226 เนาะเป็น part AB เช่นเดียวกัน หรือว่าจะเป็นงานกันซึมประเภทปูนแลงโก้ 227 จะเป็น part เดียว ซึ่งเป็นปูนกันซึมประเภทผสมน้ำก็มีบริการลูกค้าเช่นเดียวกัน แต่ถ้าเกิดว่าเป็นงานดาดฟ้าลูกค้าท่านไหนที่ต้องการซ่อมแซม แค่ขั้นตอนเดียว งานกันซึมประเภทดาดฟ้า เราก็มีทั้งอะคริลิก แล้วก็โพลียูรีเทนบริการเช่นเดียวกัน ถ้าเป็นในตัวของแลงโก้ก็จะเป็นแลงโก้ 451 แลงโก้ 451 จะเป็นอะคริลิกประเภทกันซึม ก็จะมีทั้งไซส์แกลลอนจะเป็นรุ่นนี้ แล้วก็จะเป็นไซส์ใหญ่ในประเภทไซส์ถังใหญ่ ซึ่งปริมาณการใช้งานบางพื้นที่จะไม่เท่ากัน ถ้าลูกค้าท่านใดที่ซ่อมแซม ในจุดที่มันเล็กน้อยก็จะมีเป็นไซส์แกลลอนบริการ หรือว่าจะเป็นพื้นที่ที่มีขนาดค่อนข้างจะใหญ่ ก็จะมีไซส์ใหญ่รองรับเช่นเดียวกัน สีที่เรามีจำหน่ายอยู่ก็จะเป็นขาว เป็นเทา เป็นเขียว ส่วน SiKa ตอนนี้ SiKa มีนวัตกรรมเป็นประเภทโพลียูรีเทนเนาะ จะเป็นงานกันซึมประเภทเนื้อโพลียูรีเทนจำหน่ายเช่นเดียวกัน ก็คือ จะมีทั้งไซส์เล็กแล้วก็ไซส์ใหญ่จำหน่ายเช่นเดียวกัน อันนี้จะเป็นประเภทโพลียูรีเทน ถ้าเป็นไซส์เล็กก็จะเป็นรุ่นนี้ แต่ถ้าเป็นไซส์ใหญ่ก็จะเป็น SiKa ลาติก 501 จำหน่ายเช่นเดียวกัน สีที่จะจำหน่ายอยู่ก็จะมีขาว มีเทา มีเขียว ถ้าลูกค้าท่านใดไม่แน่ใจว่า อายุปีการใช้งานไม่ว่าจะประเภทอะคริลิก หรือว่าเป็นโพลียูรีเทน ไม่แน่ใจว่าประเภทตัวไหนดี หรือว่าจะใช้งานทำให้มันจบไปเลยทีเดียว จะใช้ตัวไหนดี เข้ามาปรึกษากันได้เนาะเข้ามาพูดคุยกันได้กับเกตจะประจำอยู่ที่ฮาร์ดแวร์เฮาส์อยุธยาแห่งนี้ อยู่ทุกวันฮาร์ดแวร์เฮาส์ของเราจะเปิดทุกวันทำการไม่มีวันหยุดเนาะในวันปกติทั่วไปจะเปิดที่ 7:30 ถึง 6:30 แต่ถ้าวันนักขัตฤกษ์หรือว่าวันอาทิตย์ เราจะเปิดทำการอยู่ที่ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นเนาะเข้ามาพบปะพูดคุยปรึกษากันได้ ทุกวันไม่มีวันหยุดเลยจ้ะ ไม่ว่าลูกค้าท่านใดจะเป็นพี่ช่างหรือว่าลูกค้าบ้านเนาะจะมีปัญหางานรั่วซึมเข้ามาปรึกษาและพูดคุยกับเกต SiKa ได้ที่ฮาร์ดแวร์เฮาส์อยุธยาแห่งนี้ แต่ถ้าลูกค้าท่านใดที่มีปัญหาซึมเศร้า เหงาหงอยเข้ามาพูดคุยกับเกตได้เช่นเดียวกัน เกต SiKa อยุธยาฮาร์ดแวร์เฮาส์จ้ะ